กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยแล้วก็เพื่อนๆชาวสปป.ลาว สบายดี มื้อนี้เราสิพาเพื่อนๆออกมานามาเบิ่งงัวคือเก่า อันนี้เป็นงัวของเราที่ปล่อยไว้อยู่นาบ่ได้ไล่เข้าคอก ให้มันนอนอยู่นี่เลยนี่ ให้มันขี้ใส่นา มื้อนี้ก็ว่าสิมาเบิ่งงัวคิดไว้แต่มื้อวานแล้ว มื้อนี้ก็เลยมาแต่เช้าเลย ที่ถ่ายให้เบิ่งนี่มีแต่งัวของเรา งัวของเราแล้วก็งัวของน้าเลี้ยงไว้รวมกัน เป็นงัวที่เราผสมสายพันธุ์ พัฒนาสายพันธุ์ให้มันได้โตใหญ่ใหญ่เนาะ ให้มันได้ขายได้ราคา ถ้าเราเลี้ยงโตบ่ โตมันบ่ใหญ่มันก็ได้เสียเวลาในการเลี้ยง ช่วงนี้ก็งัวลงราคาเนาะ ก็เลี้ยงไปก่อน เราบ่ได้ใช้ต้นทุนอิหยัง แค่ปล่อยให้มันกินหากินตามธรรมชาติ นี่งัวลูกงัวของเราทุกตัวที่ถ่ายให้เบิ่งนี่บ่ได้เลี้ยงหัวอาหาร บ่ได้เลี้ยงพิเศษอิหยังเลย ให้หากินตาม ตามประสาล่ะ ปล่อยไว้เนื้อที่แปดสิบกว่าไร่ให้มันย่างหากินเอง มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เราออกมาเบิ่ง ตัวนี้ก็บ่ได้ บ่ได้สนใจอิหยังมากมาย ก็แค่เลี้ยงปล่อยปล่อยไว้ แค่มาเบิ่งว่ามันขึ้นตอนใด ถึงเวลาทับตอนใด แค่นั้น คนส่วนมากอะที่เลี้ยงที่เรารู้จักนะ เขาซื้องัวมาเนาะ เขาก็บ่มีที่ มีที่อยู่พอถึงยี่สิบไร่เนาะ ซื้องัวเป็น ซื้อมาเป็นสิบกว่าตัว บัดนี้ก็ต้องซื้อหัวอาหารมาเลี้ยงมัน ซื้อต้นข้าวโพดมาบดให้มันกิน ซื้อหัวอาหารหมดเป็นหมื่น ที่เขาเฮ็ดแบบนั้นก็เพราะว่าเขาบ่มีเนื้อที่ ก็ต้องลงทุน แต่เราเลี้ยงแบบธรรมชาติปล่อยไว้ เลี้ยงเบิ่งงัวอยู่ดีดีเหลียวมาเห็นว่าแต่โตอิหยังแมงอิหยัง มันเป็นแตนลามเนาะ แตนลาม ย้านอยู่ย้านมันไล่อยู่ ย้านย่างมาข้องเครืออันนี้แล้ว <laughs> แตกวือใส่สิแล่นหนีไปทางใดพ้น
Uh-oh.
แล่นหนีบ่ทันแล้วตายแก่แด่เลย บัดนี้ก็เลยย่างมาเข้าหามาในพงป่าอั่นหน่อไม้ ว่าสิหักไปจักหน่อย เห็นอยู่สองอันแหนง เก็บหน่อไม้แล้วเราว่าสิไปหา อั่น ผักขี้เหล็ก มาแกงใส่หน่อไม้นี่ล่ะ ย่างมาจักหน่อยก็มาฮอดต้นผักขี้เหล็ก ดอกผักกะเดาก็เริ่มบานแล้ว ต้นนี้ขมกินบ่ได้ดอก ขมคัก มาเห็นต้นผักขี้เหล็กน้อยต้นหนึ่งก็เลยเก็บเอา ช่วงนี้ผักขี้เหล็กสิบ่ค่อยมี เพราะว่าฝนบ่ทันตก แต่ว่าผักขี้เหล็กช่วงนี้มันสิแซ่บเดะ มันสิขมอำลำพอดี ถ้าช่วงผักขี้เหล็กตอนที่ช่วงฝน ฝนตกใส่เนาะ มันสิรสชาติบ่ดีคือตอนนี้ เพื่อนเพื่อนลองเก็บมาเบิ่งเด้อตอนนี้ เอามาแกงกินเบิ่ง แฮ่งอึดแฮ่งแซ่บ แฮ่งหายากแฮ่งแซ่บ ทุกอย่างล่ะเนาะ ถ้าหายากส่ำใดก็แซ่บ คือจั่งไข่มดแดงล่ะ อยู่สูงปานใดก็พากันไปแหย่เอามัน อันนี้ก็คือกันนี่แฮ่งอึด อยากกินแต่หลายมื้อแล้ว มาพ้อต้นนี้ก็เลยเก็บไปซะ สิเก็บไปแล้วก็สิเอาไปต้มอยู่บ้านล่ะ เพื่อนเพื่อนเคยกินบ่แกงผักขี้เหล็กใส่หน่อไม้ ส่ำนี้ก็ได้หลายเติบแล้ว ย่างมาจักหน่อยจากต้นผักขี้เหล็กก็มาย่างเซา ย่างมาจักหน่อยก็มาเซาเมื่อยอยู่ต้น นี่เขาเอิ้นว่าต้นบักหวดข่า เพิ่น บ้านเพื่อนเพื่อนเอิ้นว่าต้นอิหยัง ชาวลาว สปป.ลาว เอิ้นว่าต้นอิหยัง เราเอิ้นว่าต้นบักหวดข่า เป็นผลไม้ต้นเดียวในนา พอ อั่น เราเลี้ยงวัวมามันก็พอได้เก็บกินเนาะเวลามันเป็นหน่วย ตอนนี้มันก็เพิ่งเริ่มเป็นดอก อีกจักหน่อยแม่ก็สิให้มาเลี้ยงนาตั่ว นี่เรามาเลี้ยงนาอยู่โพนนี่ล่ะ โพนต้นหวดข่านี่ล่ะ ประจำทุกปี แม่มอบหน้าที่ให้เป็นผู้เลี้ยงนา มันเพิ่งเป็นดอก ปีกายก็มาบ่ทัน จนว่าแห้งหมด จนว่าวายหมดค่อยได้มาเบิ่ง
โอ้ย
บัดนี้ก็เก็บผักเก็บหยังแล้วก็ย่างมา ว่าสิมานอนเล่นจักหน่อยอยู่ นอนเล่นเบิ่งวัวจักหน่อยค่อยสิเข้าบ้าน มันอากาศเย็นดีเดะ อดบ่ได้ก็สิได้นอนเล่นจักหน่อย มื้อนี้มาก็บ่ได้เสียเที่ยวเนาะ มาเก็บผักขี้เหล็ก นี่เก็บผักขี้เหล็กได้หลายเติบ แล้วก็หน่อไม้สองแหนงนั่นล่ะ ช่วงนี้บ่มีอิหยังเฮ็ดดอก มาเลี้ยงวัว จอบเช้าจอบแลง บางมื้อก็อยากมาเล่นทุ่งก็มาเลย นอนเล่นนอนอยู่นี่มันสำบายใจกว่าอยู่บ้าน อยู่บ้านมันบ่ค่อยมีแนวเฮ็ดเนาะ มีแต่นอนวัน ออกมานี่ค่อยสวัสดสว่าง จิตใจเบิกบาน ได้มาเบิ่งวัว เลี้ยงวัวก็รักวัวเป็นธรรมดา เพื่อนเพื่อนเป็นคือกันบ่ เลี้ยงอิหยังก็รักอันนั้น ช่วงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยัง ส่วนมากช่วงนี้เขา อั่น ชาวบ้านเขาก็สิไปตัดอ้อยเนาะ อ้อยเผา อ้อยสดแหน่ตัดไป แต่เราบ่เคยไปจักเที่ย เฮ็ดแต่นาเป็นหลัก นั่งอยู่นี่ก็รู้สึกว่าอยากเอนหลังเดะ จอบเบิ่งวัวบ่ บ่มาถึงจักเที่ย เอาเอนหลังจักหน่อย ว่าสินอนล่ะ แฮ่งนอนบ่หลับ ย้านวัวมาเหยียบก็พ่อง เบิ่งเด้ออากาศดีดีดีเดะ บ่ร้อนเดะ ช่วงเช้าเช้านี่ เบิ่งขี้ฟ้า นั่นเห็นวัวมาแล้ว อากาศดีก็ยังว่า ถ้ามาตอนเช้ามันก็สิบ่แดด ถ้ามาตอนบ่ายบ่ายนี่ โอ๊ย แดดเปรี้ยง เปรี้ยงเปรี้ยง อากาศดี ลมพัดเย็นสบาย ถ้าแม่นหลับก็หลับไปเลยล่ะ ถ้าแม่นนอน เราบ่กล้านอนเนาะ ย้านวัว เพื่อนเพื่อนถ้าคอยเบิ่งเด้อ มันสิมีลูกวัวอยู่ตัวหนึ่ง มันตรงดิ่งมาหาเราเลย มันเคยได้กินของนำเดะ มันเลยจำได้ อันนี้เป็นลูกของแม่โพนี่เด้อนี่ ย่างมาอยู่นี่ คิดว่าเราสิมีแนวให้กินซั้นตั่วนี่ แม่บ่ได้เอาของมาจักอย่างเด้อนี่ แม่บ่ได้เอา มีกล้วยอยู่แฮ่งบ่ได้ถือมา มาเที่ยวหลังสิเอามาฝากอยู่ จำได้ว่าเคยได้กินนำตั่ว ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามช่องบ้านไร่นาเรา พามาเลี้ยงวัว พามาเก็บผักเก็บหมี่อยู่นา ตามประสา ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งเนาะ ฝนบ่ตก ฝนบ่ตกเลยจักเที่ยตั้งแต่เดือนธันวามาแล้วนี่ ฮอดมื้อนี้ ได้ข่าวว่าฝนทางพู้นตก ทางกรุงเทพมันตก แต่ทางเราบ่มีเลย ทางใต้ก็ท่วมเดะ แต่ว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่าอากาศเย็นเย็นแหน่อยู่ ช่วงเช้าเดะ ช่วงบ่ายไปแล้วก็ร้อน เคยได้กินกับคนซั้นตั่วนี่ มาหาค้นกินนี่
บ่มีหยังกินดอก
ลูกของแม่โพนี่ อยากกิน ไม่ได้ถืออะไรมาให้กินสักอย่างมื้อนี้ บ่ได้ถือหยังมาเลย ไคแหน่มีกล้วยอยู่บ้านเครือหนึ่งสุก บ่ได้ติดมือมานำ พู้นใจร้ายบ่ได้กินก็ซนหมาซนหยังไปละ ย่างมา ตอนนี้เรากำลังย่างมาฮอดตรงนี้แล้วสิกลับบ้านเนาะ กำลังว่าสิกลับบ้านเดะนี่ ช่วงถึงตอนนี้ พอดีไปพ้อแม่วัวตัวหนึ่ง แม่น้ำหวาน แม่น้ำหวานเชือกอยู่ อั่น มัดเครามันหลุด มันหย่อน ย้านมันไปข้อง ย้านมันเอาขาไปข้อง แฮ่งแต่ย้านแฮ่งแต่ข้องเด้อบัดนี้ นั่นแม่น้ำหวาน ขาหน้าไปข้องกับเคราข้างหน้า เครามันหย่อน เราก็เลยช่วยเอา อั่น นั่นเครามันหย่อน บัดนี้ขา ขาหน้าก็ไปข้องเอากับ อั่น เชือกนั่นตั่วนี่ ก็เลยได้ช่วยเอาไม้มา อั่น ค้ำแล้วก็ อั่น ดึงออก ย้านเวลายามไปกินน้ำในสางเนาะ ย้านมันไปข้องจั่งซี้แล้วมันก็สิบ่จม เหยียบเคราจม ดิ้นปัดปัดในน้ำ เป็นตาย้านคือปีนั้นติ ที่วัวเราตกน้ำตาย บัดนี้ก็สิได้เดินทางกลับบ้านแล้ว แดดร้อนตอนนี้กำลังร้อน กำลังสิเข้าสี่โมง ขอให้เพื่อนเพื่อนมีสุขภาพแข็งแรงบ่มีโรคภัยไข้เจ็บ คิดเงินได้เงิน สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง สวัสดีจ้า